เรื่องราวนี้เกิดขึ้นกับชายหนุ่มสองคน พวกเขาไม่ได้ตั้งใจจะเป็นคนเลวร้าย แค่เป็นวัยที่มองหาความท้าทาย มองหาอะไรสนุกสนุกทำในคืนวันหยุดที่น่าเบื่อ พัดเป็นคนที่ค่อนข้างเชื่อในเรื่องลี้ลับ แต่ก็ไม่เคยเจอด้วยตัวเอง และชอบพูดจาไม่คิด ส่วนกอเป็นคนที่ไม่เชื่อเรื่องผีสางอย่างสิ้นเชิง ออกแนวท้าทายและลบหลู่ด้วยซ้ำ บ้านร้างหลังที่เป็นประเด็น อยู่ไม่ไกลจากย่านชานเมืองที่พวกเขาอาศัยอยู่ เป็นบ้านไม้เก่าสองชั้น ตั้งอยู่กลางที่ดินรกร้าง มีต้นไม้ใหญ่ขึ้นปกคลุมจนดูมืดครึ้มตลอดเวลา หน้าต่างส่วนใหญ่ปิดตาย บางบานก็แตกหัก เล่ากันว่า บ้านหลังนี้เคยมีหญิงชราคนหนึ่ง เสียชีวิตอย่างปริศนาภายในบ้าน และหลังจากนั้นก็ไม่มีใครอยู่ได้อีกเลย ใครที่พยายามจะเข้ามาปรับปรุง หรือแม้จะรื้อถอน ก็มักจะเจอเรื่องร้ายๆจนต้องถอยกลับไป ชาวบ้านแถวนั้นเรียกมันว่า บ้านยายสั้น ชื่อเล่นที่มาจากเรื่องเล่าเกี่ยวกับเจ้าของคนเก่า ข่าวลือเรื่องความเฮี้ยนของบ้านยายสั้นนี่แหละครับ ที่ไปกระตุ้นต่อมความคึกคะนองของพัดและกอ พวกเขาคุยกันในคืนหนึ่ง หลังจากดื่มสังสรรค์กับเพื่อนๆ ในบรรยากาศที่เริ่มขรึมๆด้วยฤทธิ์แอลกอฮอล์กอพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงท้าทายว่า พวกเรื่องผีบ้านร้างนั่น มันงี่เง่า เป็นแค่เรื่องหลอกเด็ก พัดที่ปกติก็เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่ง แต่พอได้ยินกอพูดแบบนั้น ความรู้สึกอยากพิสูจน์ตัวเอง อยากให้เพื่อนยอมรับ มันก็เกิดขึ้น และแล้วความคิดที่ผิดพลาดก็เกิดขึ้น พวกเขาตัดสินใจเข้าไปลองของในบ้านยายสั้น ในคืนนี้แหละ ตอนแรกพัดก็ยังลังเล แต่กอก็ยุหนัก บอกว่าถ้ากลัวก็นอนอยู่บ้านไป คำพูดนั้นมันจี้ใจดำพัดจนต้องยอมตกลง พวกเขาขับรถไปถึงบ้านยายสั้นตอนเกือบเที่ยงคืน บรรยากาศรอบๆบ้านมันแตกต่างจากตอนกลางวันอย่างสิ้นเชิง มันมืดสนิท เงียบงัน มีแต่เสียงลมพัดหวีดหวิวผ่านช่องหน้าต่างที่แตกหัก แสงไฟหน้ารถส่องไปที่ตัวบ้าน เห็นเงาต้นไม้ใหญ่ที่ดูน่ากลัว และตัวบ้านที่ดูเหมือนกำลังจ้องมองกลับมา ความรู้สึกอึดอัด หนาวเย็นเริ่มคลืบคลานเข้ามา ทั้งที่อากาศข้างนอกไม่ได้หนาวขนาดนั้น กอเดินนำไปที่ประตูหน้าบ้าน มันปิดสนิทและมีโซ่คล้องไว้ แต่เขาก็หาทางปีนข้ามรั้วเตี้ยๆเข้าไปในบริเวณบ้านได้อย่างง่ายดาย พัดปีนตามเข้าไปอย่างลังเล พอเข้ามาในบริเวณบ้าน กลิ่นเก่าๆ กลิ่นอับชื้น กลิ่นดิน และกลิ่นบางอย่างที่ฉุนจางๆ มันโชยเข้าจมูก หญ้าขึ้นรกสูงจนเกือบถึงเข่า การเดินแต่ละก้าวต้องเหยียบย่ำลงไปบนพื้นดินที่ไม่รู้ว่ามีอะไรซ่อนอยู่บ้าง พวกเขาเดินไปที่ประตูหลังบ้าน มันไม่ได้ล็อก แค่แง้มไว้เล็กน้อย พอกอผลักเข้าไป ประตูไม้เก่าก็ส่งเสียงดังเอียดอาดบาดแก้วหู ความมืดและความเย็นจากข้างในเหมือนพุ่งออกมาประทะ ภายในบ้านมืดสนิท ใช้ไฟฉายจากโทรศัพท์มือถือส่องไป เห็นฝุ่นหนาจับอยู่ทุกสิ่ง เฟอร์นิเจอร์เก่าๆที่ยังคงอยู่ในสภาพทรุดโทรมใยแมงมุมห้อยระย้าเต็มไปหมด บรรยากาศมันหนักอึ้ง เหมือนมีใครกำลังจ้องมองจากทุกมุมมืด กอเดินนำไปอย่างไม่กลัว ใช้ไฟฉายส่องไปทั่ว พูดจาล้อเลียนเรื่องผี ท้าทายสิ่งที่มองไม่เห็น ไหนว่าผีอยู่ไหนออกมาให้ดูหน่อยสิ พัดเดินตามอย่างระแวง เขารู้สึกไม่สบายใจอย่างบอกไม่ถูก ทุกครั้งที่กอพูดจาลบหลู่ เขารู้สึกเหมือนอากาศรอบตัว มันยิ่งเย็นลง ยิ่งอึดอัด พวกเขาเดินสำรวจไปตามห้องต่างๆชั้นล่าง ห้องนั่งเล่น ห้องกินข้าว ห้องครัว ทุกห้องมีแต่ความว่างเปล่า ความเก่าแก่ และความมืด จนกระทั่งพวกเขามาถึงบันไดที่จะขึ้นไปชั้นสอง บันไดไม้เก่าๆ เสียงดังเอียดอาดทุกย่างก้าวที่เหยียบลงไป กอปีนขึ้นไปก่อน พัดตามไปช้าๆ บนชั้นสอง ความรู้สึกยิ่งรุนแรงขึ้น เย็นยะเยือกกว่าชั้นล่าง และความเงียบก็ยิ่งกดดัน เหมือนความเงียบที่ไม่ได้เกิดขึ้นเอง แต่ถูกสร้างขึ้น พวกเขาเดินไปตามโถงทางเดินแคบๆ มองเข้าไปในห้องต่างๆ ส่วนใหญ่เป็นห้องนอน มีเตียงไม้เก่าๆตั้งอยู่ ผ้าห่ม หมอน มุ้งเก่าๆ ที่ดูน่าขนลุก แล้วกอก็หยุดอยู่หน้าห้องหนึ่ง ห้องที่อยู่สุดทางเดิน ประตูห้องนี้ดูเหมือนจะปิดสนิทกว่าห้องอื่น และมีกุญแจคล้องอยู่ แต่เป็นกุญแจเก่าๆ ที่ดูอ่อนแอ นี่ละมั้งห้องเจ้าของบ้าน กอพูดด้วยน้ำเสียงอยากรู้อยากเห็น เขาเอื้อมมือไปแตะประตู วินาทีที่มือของกอแตะไปที่ประตูห้องนั้น เสียงเอียดอาดของบันไดข้างหลังพวกเขาก็ดังขึ้นมา พัดสะดุ้งสุดตัว หันขวับไปมอง ใช้ไฟฉายส่องไปที่บันได ไม่เห็นอะไรเลย มีเพียงความมืดทึบและขั้นบันไดไม้เก่าๆที่ทอดยาวลงไป แต่เสียงเมื่อครู่มันไม่ใช่เสียงบันไดลั่นตามปกติ มันเป็นเสียงที่หนักแน่น เหมือนมีคนกำลังก้าวขึ้นมาจริงๆ อะไรวะพัด ตกใจอะไร กอหันมามองและพูดด้วยสีหน้าฉงน เสียง เสียงบันได พัดตอบด้วยเสียงสั่นๆ เหมือนมีคนกำลังขึ้นมา กอหัวเราะในลำคอ คิดมากไปน่า บ้านมันเก่า ไม้มันก็ลั่นเป็นธรรมดา เขายังคงไม่เชื่อ แล้วก็หันกลับไปที่ประตูห้องเดิม ใช้มือกระชากกุญแจเก่าๆที่คล้องอยู่ กุญแจนั้นหลุดออกจากขอ ดังแกลกแล้วตกลงพื้น ง่ายกว่าที่คิดอีกว่า กอพูดอย่างได้ใจ แล้วเขาก็เปิดประตูห้องนั้นออก ข้างในห้องมืดสนิทกว่าห้องอื่นๆ กลิ่นอับชื้นและกลิ่นฉุนประหลาดที่เคยได้กลิ่นจางๆข้างนอก ตอนนี้มันรุนแรงขึ้นมาก เหมือนกำลังอยู่ในแหล่งที่มาของกลิ่นนั้นจริงๆ กอใช้ไฟฉายส่องเข้าไป ภายในห้องค่อนข้างโล่ง มีเพียงเตียงไม้เก่าๆ ตู้เสื้อผ้าไม้ และโต๊ะเครื่องแป้ง บนโต๊ะเครื่องแป้งมีกระจกบานใหญ่ และมีของวางอยู่เกลื่อน เป็นของใช้ส่วนตัวเก่าๆ มีหวี มีขวดน้ำหอมโบราณ และที่สำคัญคือรูปถ่ายเก่าๆใบหนึ่ง วางคว่ำหน้าอยู่ข้างกระจก ความอยากรู้อยากเห็นครอบงำกออีกครั้ง เขาก้าวเข้าไปในห้อง ตรงไปที่โต๊ะเครื่องแป้ง แล้วค่อยๆ หยิบรูปถ่ายใบนั้นขึ้นมาหงายดู เป็นรูปถ่ายขาวดำถ่ายคู่กัน เป็นผู้หญิงสูงวัย แต่งตัวเรียบร้อย ยืนอยู่ข้างๆชายหนุ่ม เป็นรูปที่ถ่ายเมื่อนานมาแล้ว แต่สิ่งที่ทำให้พัดที่ยืนอยู่ตรงประตูห้องรู้สึกขนลุก คือใบหน้าของผู้หญิงคนนั้น ถึงจะเป็นรูปเก่า แต่แววตาและรอยยิ้มบางๆนั้น มันให้ความรู้สึกที่น่ากลัวอย่างประหลาด ไม่ใช่รอยยิ้มที่เป็นมิตร แต่มันเหมือนรอยยิ้มที่รู้ทัน หรือรอยยิ้มที่กำลังเยาะเย้ย ในขณะที่ก่อกำลังจ้องมองรูปถ่ายนั้นอย่างพิจารณา เหตุการณ์ที่ทั้งคู่ตัวแข็งทื่อก็เกิดขึ้น กระจกบานใหญ่บนโต๊ะเครื่องแป้งที่อยู่ตรงหน้าก่อ ค่อยๆ สะท้อนภาพบางอย่างที่ไม่ใช่ภาพของก่อ และไม่ใช่ภาพของพัดที่ยืนอยู่ตรงประตู ในกระจกนั้นปรากฏภาพของ เงาคน ยืนอยู่ข้างหลังก่อ เงาที่ดูบิดเบี้ยว สูงโปร่ง แต่รายละเอียดไม่ชัดเจน มันยืนอยู่ใกล้ก่อมาก ใกล้จนเหมือนจะสัมผัสได้ เงาที่เหมือนกำลังมองมาที่ก่อ และมองมาที่พัดผ่านกระจก กอยังคงถือรูปอยู่ในมือ เขาไม่เห็นเงาในกระจกนั้น เพราะเขากำลังจ้องมองที่รูปถ่าย แต่พัดเห็น เขาเห็นเต็มเต็มตา ขาเขาอ่อนแรงเหมือนถูกตรึงไว้กับพื้น เขาไม่สามารถส่งเสียงเตือนก่อได้ เสียงมันติดอยู่ในลำคอ ทำได้แค่จ้องมองภาพน่าสะพรึงในกระจกนั้นด้วยความหวาดกลัวสุดขีด เงาในกระจกค่อยๆ ยกมือขึ้นมา มือที่ผอมเรียวยาวเหมือนกรงเล็บ ค่อยๆ เอื้อมมา แตะที่ไหล่ของกอ ในนาทีนั้นเอง กอก็เหมือนจะรู้สึกได้ หรืออาจจะรู้สึกถึงไอเย็นที่สัมผัสผิว เขาชะงักไปเล็กน้อย ใบหน้าค่อยๆ หันกลับไปมองด้านหลังอย่างช้าๆ พัดในจังหวะนั้นเอง พลังความกลัวสุดขีดทำให้เขากระโจนถอยหลังออกจากหน้าประตูห้อง วิ่งกลับไปทางโถงทางเดินด้วยความเร็วสูง เขาไม่ได้หันกลับไปมองอีกเลย ไม่เห็นว่ากอเห็นอะไร หรือเผชิญหน้ากับอะไร ได้ยินเพียงเสียง เสียงร้องที่ดังขึ้นมา สั้นๆ แล้วก็เงียบหายไป เหมือนถูกตัดขาด พัดวิ่งลงบันไดมาอย่างไม่คิดชีวิต เสียงฝีเท้าดังโครมคราม หัวใจเต้นรัวแรงจนเหมือนจะหลุดออกมา เขาพุ่งตรงไปที่ประตูหลังบ้าน เปิดมันออกแล้ววิ่งออกไปนอกตัวบ้าน ผ่านสวนที่เต็มไปด้วยหญ้ารกสูง ข้ามรั้วออกมาที่ถนนอย่างทุลักทุเล แล้ววิ่งไปที่รถที่จอดอยู่ริมถนน พอเข้าไปนั่งในรถ เขาก็ล็อกประตูทันที มือไม้สั่นไปหมด หายใจหอบหนัก พยายามสตาร์ทเครื่องยนต์ แต่เครื่องยนต์เหมือนจะมีปัญหาทำให้สตาร์ทไม่ติด ในขณะที่เขากำลังพยายามสตาร์ทรถอยู่นั้น เขาเหลือบตาไปมองที่ตัวบ้าน มองไปที่หน้าต่างชั้นสอง หน้าต่างบานนั้นที่เป็นของห้องสุดท้ายปลายทางเดิน ห้องที่ก่อเข้าไป ท่ามกลางความมืดและแสงไฟที่ส่องไปไม่ถึงชัดนัก พัดเห็นบางสิ่งอยู่ที่หน้าต่างบานนั้น มันเป็นใบหน้า ใบหน้าที่ซีดเสียวอยู่ในความมืดจ้องมองตรงมาที่เขา ใบหน้าที่ดูแก่ชรา มีรอยย่น และที่น่ากลัวที่สุดคือ ดวงตา ดวงตาที่เบิกกว้าง จ้องมองมาอย่างว่างเปล่า แต่เต็มไปด้วยความอาฆาต ใบหน้านั้นค่อยๆขยับช้าๆ เหมือนกำลังยิ้มให้เขา ยิ้มที่บิดเบี้ยวไม่เป็นธรรมชาติ ยิ้มที่ทำให้ขนหัวลุกไปถึงขั้ววิญญาณ พัดกรีดร้องออกมาสุดเสียง ประกอบกับเครื่องยนต์สตาร์ทติดพอดี เขารีบเหยียบคันเร่งมิด ขับรถพุ่งออกไปจากตรงนั้นอย่างรวดเร็ว ไม่แม้แต่จะคิดถึงกอที่ยังอยู่ในบ้าน ความกลัวมันครอบงำทุกสิ่งทุกอย่างไปหมดแล้ว เขาขับรถไปจอดที่ป้อมตำรวจที่อยู่ใกล้ที่สุด ลงจากรถด้วยอาการสั่นเทา เล่าเรื่องราวทั้งหมดให้ตำรวจฟังอย่างติดติดขัดขัดๆ ตำรวจรับฟังอย่างไม่เชื่อนัก แต่เมื่อเห็นสภาพของพัดที่ดูเหมือนคนเสียสติไปแล้ว พวกเขาก็ตัดสินใจส่งเจ้าหน้าที่ไปตรวจสอบที่บ้านยายสั้น เจ้าหน้าที่ตำรวจเข้าไปตรวจสอบภายในบ้านอย่างละเอียด พวกเขาพบว่าประตูหลังบ้านเปิดอยู่จริง แต่ภายในบ้านไม่มีร่องรอยการรื้อค้นหรือการต่อสู้ และที่สำคัญที่สุด พวกเขาไม่พบใครเลย ทั้งกอและร่องรอยของหินชรา หรือสิ่งลี้ลับใด ๆ ตามที่พัดกล่าวอ้าง ห้องสุดท้ายบนชั้นสอง ประตูถูกเปิดออกจริง กุญแจเก่าๆตกอยู่บนพื้น บนโต๊ะเครื่องแป้ง มีหวี ขวดน้ำหอมเก่าๆ แต่รูปถ่ายที่พัดเล่าว่ากอหยิบขึ้นมาดู มันหายไป ไม่พบมันในห้องนั้นหรือที่ไหนในบ้านเลย ตำรวจลงความเห็นว่า พัดอาจจะตกใจกลัวไปเอง จากความมืดและบรรยากาศของบ้านร้าง หรืออาจจะเกิดจากการเข้าใจผิดอะไรบางอย่าง ส่วนกอ พวกเขาคิดว่าอาจจะหลบหนีไปเอง หลังจากเห็นพัดตกใจกลัว หรืออาจจะมีเรื่องทะเลาะกันอะไรบางอย่าง แต่พัดรู้ดี เขารู้ว่าสิ่งที่เขาเห็นมันไม่ใช่ภาพหลอน และกอก็ไม่ได้หนีไปไหนเองแน่นอน หลังจากนั้นกอก็หายตัวไปอย่างถาวร ไม่มีใครพบเขาอีกเลย ตำรวจพยายามสืบหา แต่ก็ไม่พบเบาะแสใดๆ ราวกับว่าเขาหายตัวไปจากโลกนี้อย่างสมบูรณ์แบบ ส่วนพัดเขาใช้ชีวิตอยู่กับความหวาดระแวง ความรู้สึกผิด และภาพใบหน้าซีดเซียว ดวงตาที่เต็มไปด้วยความอาฆาต และรอยยิ้มบิดเบี้ยว ที่ปรากฏที่หน้าต่างชั้นสองของบ้านยายสั้น ภาพนั้นยังคงตามหลอกหลอนเขาในความฝัน และในเวลาที่เขาอยู่คนเดียว บางครั้งในยามค่ำคืนที่เงียบสงัด ถ้าเขานอนไม่หลับ เขาจะรู้สึกเหมือนได้ยินเสียง เสียงแผ่วเบา คล้ายเสียงหัวเราะแห้งๆ หรือเสียงลมหายใจเย็นๆ ดังมาจากมุมมืดในห้องของเขาเอง เสียงที่เตือนเขาอยู่เสมอว่า การลบหลู่ การยื่นมือไปแตะต้องในสิ่งที่ไม่ใช่ของของเรา ในที่ที่ไม่ใช่ที่ของเรา มันมีราคาที่ต้องจ่าย ด้วยชีวิต ด้วยสติสัมปชัญญะ หรือด้วยการถูกตามติดไปชั่วกาลนาน และบ้านยายสั้นยังคงตั้งอยู่ตรงนั้น กลางที่ดินรกร้าง มืดครึ้ม เงียบสงัด เป็นเหมือนอนุสรณ์เตือนใจถึงเรื่องราวที่เกิดขึ้น และถึงบางสิ่งที่ยังคงอยู่ในนั้น รอคอย ใครก็ตามที่กล้าจะเข้าไป ลองของอีกครั้ง